สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการนับเวลาแบบสุริยคติและจันทรคติค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันค่ะ
น้องๆ คะ ทราบไหมคะ ว่าการนับวันเดือนปี ที่เราได้รู้จักกันไปแล้วนั้นเรียกว่าการนับวันแบบสุริยคติ ซึ่งก็เป็นการนับวันโดยยึดดวงอาทิตย์เป็นหลัก การนับเวลาแบบสุริยคตินี้ ถือเป็นการนับเวลาแบบสากล เพราะเป็นที่นิยมใช้กันทั่วไปเป็นหลักค่ะ เช่น วันและเดือนที่เราได้เรียนมาแล้ว เช่นวันนี้เป็นวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 เป็นต้น
การนับเวลาแบบสุริยคติ เป็นการนับเวลาโดยยึดดวงอาทิตย์เป็นหลัก เป็นการนับเวลาแบบสากล ตัวอย่างการนับเวลาแบบสุริยคติ วันพฤหัสบดี ที่ 21 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2564
เอาละค่ะน้องๆ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับการนับวันแบบจันทรคติบ้างนะคะ การนับเวลาแบบจันทรคติเป็นการนับเวลาโดยการยึดดวงจันทร์เป็นหลักนั้น เป็นการนับเวลาแบบไทย ซึ่งเมื่อดวงจันทร์โคจรรอบโลกนั้น ก็จะทำให้เกิดวันแบบจันทรคติ เรียกว่าวันข้างขึ้น วันข้างแรม หรือปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการนับวันทางจันทรคตินะคะ เราสามารถดูได้จากปฏิทินที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปดวงจันทร์ เช่น วันข้างขึ้น สัญลักษณ์จะเป็นดวงจันทร์ที่สว่าง น้องๆเห็นไหมคะ วันข้างขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ มีทั้งรูปดวงจันทร์เต็มดวง และดวงจันทร์ครึ่งดวงค่ะ ส่วนข้างแรมก็เช่นเดียวกัน จะเป็นสัญลักษณ์ที่ดวงจันทร์มืดสนิทและครึ่งดวงค่ะ
การนับเวลาแบบจันทรคติ เป็นการนับเวลาโดยยึดดวงจันทร์เป็นหลัก เป็นการนับเวลาแบบไทย วันทางจันทรคติเรียกว่า ข้างขึ้น ข้างแรม ข้างขึ้น คือวันที่ดวงจันทร์ค่อยๆสว่างขึ้น เริ่มตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำเรื่อยๆ ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำ ซึ่งเป็นวันที่ดวงจันทร์สว่างเต็มดวง ข้างแรม คือวันที่ดวงจันทร์ค่อยๆมืดลง เริ่มตั้งแต่วันแรม1ค่ำเรื่อยๆ ไปจนถึงวันแรม15ค่ำ ซึ่งเป็นวันที่ดวงจันทร์มืดเต็มดวง ตัวอย่างการนับเวลาแบบจันทรคติ วันแรม 10 ค่ำ เดือนสอง
เราจะมาเรียนรู้การอ่านของทั้งสองแบบกันนะคะ ตัวอย่างเช่น วันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 จะเป็นการอ่านแบบสุริยคติ และน้องๆ เห็นรูปดวงจันทร์ครึ่งดวง ก็จะอ่านทางจันทรคติได้ว่า วันขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 ค่ะ ต่อมาวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 จะเป็นการอ่านแบบสุริยคติ และถ้าดูในปฏิทิน น้องๆ จะเห็นได้ว่ามีรูปดวงจันทร์สว่างเต็มดวง ซึ่งทางจันทรคติจะอ่านว่า วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ค่ะ ถัดลงมา น้องๆ เห็นวันที่ 23 มีรูปดวงจันทร์มืดครึ่งดวงอยู่ เราจะอ่านทางจันทรคติได้ว่า แรม 8 ค่ำเดือน 8 และทางสุริยคติได้ว่า วันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 ค่ะ ใกล้ๆกัน น้องๆ เห็นรูปดวงจันทร์มืดสนิทเต็มดวงเลยค่ะ ซึ่งเราจะอ่านว่าวันแรม 15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งเป็นการอ่านทางจันทรคติ ส่วนทางสุริยคติอ่านได้ว่า วันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 ค่ะ
สรุป การนับเวลาแบบสุริยคติ เป็นการนับเวลาโดยยึดดวงอาทิตย์เป็นหลัก เป็นการนับเวลาแบบสากล การนับเวลาแบบจันทรคติ เป็นการนับเวลาโดยยึดดวงจันทร์เป็นหลัก เป็นการนับเวลาแบบไทย วันทางจันทรคติเรียกว่า ข้างขึ้น ข้างแรม
นักเรียนคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอต่อไป